ดี ฉันคิรัว แล้วก็ตอนนี้ฉันกำลังจะสู้กับกร มาดูกันดีกว่าว่า ระหว่างฉันกับกรใครจะชนะ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง tulipsbk นะครับ วันนี้นะครับผมได้เอาสองเพื่อนรักนะครับ มายำกันนะครับ ระหว่างคิรัวและก็กรนะครับ มาดูดีกว่าว่าพลังสายฟ้าของคิรัวเนี่ยกับพลังหมัดเป่ายิงฉุบของกรเนี่ยใครมันจะไปชนะนะครับ และที่สำคัญนะครับต่อให้คิรัวของผมจะพิ้วขนาดไหนนะครับ ผมก็ต้องระวังกรฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าเขาเป็นถึงกรเม็ดส้มระดับประเทศนะครับ นี่ไงยกไปก่อนเลยหลบหมัดเฟี้ยวๆนี่เป็นไงทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณนะครับ การเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสายฟ้าของพี่นะครับเนี่ยเป็นไงหลบอีกแล้วกรต่อยโดนไหมเนี่ยอือหือขอเข้าไปปั่นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาปะละเอาปะละเอาปะละขอตีหน่อยละกันมาดิ เออศึกศักดิ์ศรีเพื่อนรักนะครับ มาดูดีกว่าว่าใครจะอยู่ใครจะไปมาแล้วรองเท้าเจาะเวทของผมอ้อลืมบอกไปนะครับ ทุกคนว่าผมนะครับจะออกแค่เจาะเวทนะครับ เป็นพวกแบบสายเวทนะ ฝั่งนู้นจะออกเป็นสายคีนะครับ เพื่อความตลกฮาเท่าเทียมนะครับ เอาอู้อู้จะตายมาดิ execute ไปหน่อย พลัง เอ็กคิว นี่โดนสายฟ้าเก็บไปก่อน first blood เอ้ยก่อนขาอ่อนแรงเหรอขอยืนแอคหน่อยละกัน
มา เอาโดนนะ เอาตายนะไอไก่ไก่ตายนะไก่ไก่รวมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย คือต่อให้ตัวหนึ่งต่อให้ตัวหนึ่งแดะแดะ
ถือว่าเปิดได้สวยนะครับสำหรับคิรัวของเรานะครับ เก็บ first blood ไปได้นะครับ จากกรเพื่อนรักนะครับจังหวะนี้ผมต้องรีบเคลียร์คลิปเดี๋ยวผมขอเช็คอะไรบางอย่างก่อนว่ามันออกกีหรือเปล่า <laughs> แล้วมันออกกีจริงว่ะทุกคนเออว่ะเออสุดยอดเออดีดีดีจังหวะนี้นะครับมวยคีเขาทุกคนเคยเห็นเปล่าเออนะคอร์สเวททีนี้โอเคจัดไปเพื่อความเท่าเทียมออกอะไรดีวะทุกคนโอ้โหยิบไม่เคยออกของเวทเลยทีนี้เอออันนี้แล้วกันมั่วๆเลย นี่เอ้ยอะไรดีวะมาขอแอคหน่อยแล้วกันมาดิจุกหลบหมัดไฟ <laughs> ก่อนนายน่ะต้องไปฝึกมาใหม่นะเพราะว่าฉันน่ะพลิ้วเกินไปแล้ว หลบหมัดไฟอือหือหลบแบบไม่ต้องใช้ skill ด้วยทุกคนอือหือก่อนก่อนแกต่อยฉันเหรอแกต่อยเพื่อนแกเหรอหมั่นไส้นะอุ้ยอือหันมาต่อยอย่างนี้หมัดต่อยหญิงฉุบไม่งั้นเริ่มสะกิดเจ็บๆแล้วนะครับทุกคนอือสะกิดจังเลย สะกิดจังเลยขอปาหน่อยอือโอ้ ulti เบ้า ulti เบ้าเหรอก่อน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 เรียกคิสุกะมาหาหรอกนี่ไงไป เดินไปก่อนนะครับเรื่องวันนี้ผมต้องอยู่หลังคลิปไว้นะครับเพื่อให้เขาต่อยไม่โดนแล้วกลับไปยกแล้วก็ถอยกลับมาเอาคลิปบ้างนี่แล้วก็ออกไปอืมอืมออกไปทำไรเออเฮ้ยเกือบตายมี เอ็กคิว ครับทุกคนจังหวะนี้น่าจะได้อีกอืมรอดไปได้ไงเจ้ากรอืมหันมาต่อยอีกบอกเลยดูดูดูตระกูลโซดิกตระกูลโซ โซดิก อืม
ตายจริงทุกคน อะไรไอสัตว์นี่ไง โคตรกากครับโคตรกากโคตรกาก โคตรกากทุกคน ดีดีแต่จะกินอ่ะเออ ช่องอะไรไม่รู้อ่ะโคตรกาก
ไม่นะเจ้ากรมันตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วครับแต่ไม่เป็นไรเจ้ากรดาบคีมันออกดาบคีได้แล้วว่ะทุกคนมันกำลังจะออกอะไรวะซิลิกสติงเว้ยตะเกียผมเห็นอยู่ อะว่าไงกรไปไหนเอา ulti ไปแดกอือหือเกือบดูเอฟเฟกต์ผมนะครับอือหืออือนี่ไงซิกแซกซิกแซกสายฟ้าอือหือโคตรสวยอะครับทุกคนดูดิเอฟเฟกต์ skin คิรัวยืนโบกมือหน่อยไอ้กรโอ้โหเต็มหน้ากูเลยนะหยอกเล่นไม่ได้เลยนะครับเนี่ยจูไปก่อนจูไปก่อนอากวานี่ผมมาแล้วครับแล้วก็ผมจะเข้าไปปาดมันขาป้อมนะครับดอกนี้รอรอรอเดี๋ยวปล่อยก่อนก่อน มาแล้วก่อนจะเอ๋รู้จักไหม ติดม่วงก่อนติดสายฟ้าม่วงครับผม รู้เรื่องมาดิอุ้ยอุ้ยมาดิขอ ulti เอ็กคิวป้อมเรียบร้อยครับน้อง เรียบร้อยเจ้ากอนเจ้าน่ะล่วงลงไปอีกแล้วนะ
ผมต่อยคลิปว่าพูดเอออะไร มาดิมึงก็มาดิเข้ามาดิไอ้กระไอ้กระจอก เข้ามาก็ก็มาดิเข้ามาดิ โดนฆ่าอะไรเงี้ย โดนฆ่าป้อมอะไรเงี้ยโดนอ่ะกลัวอะไรสัตว์ เยี่ยมแรงเยี่ยมแรง ไม่เอาผมจริงเหรอทุกคน ต่อต่อให้ไก่ตัวหนึ่งอะไม่เป็นไรเนาะอืม
ไอ้ล่ะโดนสเต็ปเท้ามายาของผมไปนะครับใครอยากให้ผมเอาตัวนี้นะครับเข้าไปเล่น rank นะครับคลิปนี้นะครับผมขอประมาณยี่สิบไลค์แล้วกันเออเดี๋ยวผมกดไปให้ดูนะครับใน rank นะเออเดี๋ยวผมขึ้นเป็นอโพคาลิปดีกว่าชิ้นต่อไปนั่นก็เพราะว่านะครับมันจะทำให้การโจมตีปกติของผมนะครับแรงขึ้นมากๆนะครับไอ้นี่มันพระเอกจริงเปล่าวะคนดูมันดูไปดูมามันเหมือนจ้าติงจ้าจริงจ้าติงนะเนี่ยจ้าติงจ้าเฉยเอ้ยผมได้อโพคาลิปแล้วครับจังหวะนี้สับโยกเตรียมตัวโดน โดนคิรัวซิกแซกแล้วเขาออกสลิกติงสำเร็จแล้วมาดิมาดิมาดิและต่อยเข้าไหมและต่อยเข้าไหมแค่นั้นแหละรู้สึกว่าต่อยเริ่มไม่เข้าแล้วนะอันนี้โอ้โหต่อยไม่เข้าจริงว่ะอันนี้อันนี้คือหยอกนะยังไม่อยากฆ่านะครับอันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงไว้เพราะผมมันเป็นนักฆ่าอยู่แล้วดูเดี๋ยวผมฆ่ามันก็ผมก็ฆ่าได้นะเดี๋ยวรอดู อ่ะอ่ะอ่ะถอยมามาโยกอือหือนี่ต่อยได้แค่นี้แล้วเหรอก่อนโอ้ยืนให้ต่อยเลยก่อนมาต่อยสิ โอ้ก่อนต่อยไม่เข้าครับทุกคนเอาสายฟ้าม่วงไป เอาเอาไหมครับเอาไหมครับเอาไหมเอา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 อยากลองของอยากลองของอ่ะก่อนมาดิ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 ยุยจุกจุกเอ้ยจะตายจะตายเก็บฮิวเก็บฮิวแล้วต่อต่อเอ็กซ์คิวไปเอาปล่อยหนี อืมดับฝัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยยี่แม่งเก็บเลือดดิโคตรลูกตุ๊ดอะ ลูกตุ๊ดเก็บเลือดเฮ้ยลูกตุ๊ดกูไม่ตายเว้ยโอ้ย แม่งอีแอคเฮียแอคเฮียอะไรหำก็เล็กเก๊กทำไมวะไอ้สัตว์ ผมไม่ไหวแล้วทุกคน คือต้องออกเวท คือไม่ไหว ไม่เจอผมแน่เลย
<laughs> นายไหวไหมก่อนเดี๋ยวถามกันนะครับทุกคนนายไหวไหมก่อนนี่ <laughs> เราจังหวะนี้เรารีบเคลียร์คลิปไปดีกว่ารู้สึกว่าเขาจะต่อยเราไม่เข้านะครับเพราะมันเป็นคีย์นะอืมสายฟ้าฉันมันแรงนะ นายไหวหรือเปล่าเนี่ยสายฟ้าฉันมันแรงอยู่แล้วนะครับคีรวม skin โคตรเฟี้ยวดูดูดูเอามันยืนพิมพ์มันยืนพิมพ์ยืนนิ่งอย่างนี้ยืนพิมพ์หรือเปล่า ยืนพิมพ์หรือเปล่า อืมชัดเจนผมว่ายืนพิมพ์แหละคลิปก็ไม่เคลียร์ ขี้รัวขี้รัวแน่อะอะไรเนี่ยไปหมดแล้วเขามีแต่โซดิกคำน้องรู้จักไหมโซดิกมาดินี่ปาดขู่ปาดขู่อันนี้คือปาดขู่เฮ้ย นี่ไงเอาสายฟ้าไปก่อนรู้จักไหม พี่มันโซดิกน้องไอกอนได้นอนแน่มึงอะไอกอนได้นอนแน่ นอนแน่นอะไรนอนแน่เออนอนแน่นนอนแน่นอนแน่เอออะไรของกูเนี่ยอืมอืมมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าวนะเฮ้ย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 ทำไมมือมันสีม่วงวะทุกคนเอ้ยต่อยแรงจังวะ เฮ้ยแปลกๆแล้วไอ้นี่ ทำไมมันต่อยแรงจังวะ ชัดเจนเลยแม่งเหลี่ยมกูทุกคนโอ้มันออกเวท
กินนี่โง่ไอ้เหี้ยโดนกูหลอกควายมันต้องออกเวทนะทุกคนนะ คือตอนแรกผมต่อให้มันคือออกนี้ให้ไก่ดีใจนะ หลังๆก็เอาคืนครับหัวเราะที่หลังดังกว่า
โอ้โหไว้ใจไม่ได้เลยนะครับเหลี่ยมเตอะอย่างนี้เจอผมหน่อยแล้วกันขอคิ้วดูเต็มตัวเลยนะกันโอมิอาร์มาสลิกติงมาได้ข่าวว่าแรงเหรอเฟลลี่ทูธ ตังไม่พออีกได้แค่นี้ไม่เป็นไรเอาไปก่อน เอาเอาเอาโจนโยนจุกหลอกจุกหลอกเอ้ยเอ้ยยิวยิวยิวเฮ้ยแล้วมันได้ด้วยไงมาดิมาดิก่อนมาดิ รู้จักข้าไหมขี้รัวไงก่อนก่อนเพื่อนรักนายนี่เหลี่ยมเหลี่ยมเตอร์เลยนะเนี่ยโอ้โหโหโอ้โหโหทำไมหลังๆมันอัดผมเอาอัดผมเอาวะทุกคนแรงจังวะ ก่อน เออฮะ ทำให้ตระกูลโซดิโกดได้ไงวะมาดิมาเลยมาอันตีไปทีนึงตีปกติตีปกติขี่ขึ้นรัวๆไปดิมาดิเอารอดรอดแล้วไงตายคาป้อมเหมือนเดิมฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ากอนข้าแค่อ่อนให้เจ้าเฉยๆแลโอ้โหหัวมุดป้อมเลยดูดีครับสภาพมันนะทุกคน
เก็บเงียบอันนี้คือพุ่มดักไก่นะทุกคน มันเดินมา ไม่ใส่ไม่โดน นี่มันเอาผมมาผมจริงทุกคน อุ้ย กูนอนเลยก่อนนอนเลย โกงอย่างเงี้ยผมใส่ไม่โดนเฉยแหละ กูอ่อนให้มันเนี่ยมันยืนพิมพ์ขี้แอ๊กไอ้เหี้ยเอาไม่พิมพ์ว่ะ
อืมอัดคลิปนี้มาประมาณ สิบสาม สิบสี่ นาทีแล้วแล้วผมต้องไปตัดอีกความขี้เกียจเข้าครอบงำว่ะมาดิมาดิก่อนก่อนมาก่อนมาก่อนมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยก่อนโอ้โหแรงอืม อืมแรงจัดเลย
เย็บมา เย็บมา เย็บมาไข่ตาย ขี้รัว ขี้รัวนายได้แค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยกูพิมพ์อะไรของกูเนี่ย ไอ้ควายไอ้โง่ชิบหาย
เฮ้ยคีดัวนายได้แค่นี้เหรอไอ้เจ้ากรแหม ฆ่าได้แล้วเอาใหญ่เลยนะสี่ตัวแล้วนะครับตอนนี้สี่สี่เท่าถือว่าสูสีนะเดี๋ยวผมหาก่อนเออนี่ซื้อนี้ดีกว่าจะได้อึดๆขึ้นมาหน่อยตะกี้เจอไปทีแรงเลยงงจัด ได้เจอดีแน่ไอ้หนู มาสิกร รู้จักไหมโซดิกน่ะตระกูลโซดิกอ่ะตระกูลนักฆ่านะเฮ้ย รอรอรอผมรอมันเย็บนะครับจังหวะนี้มันแบบเชิงหนานะไอ้ตัวนี้อุ้ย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 ต้องเอาคลิปบังนะครับให้มันต่อยคลิปไปก่อนนะงั้นโดนผมโดนอีกซวยอีกเอาดิเอาดิมาดิมาดิ หรือเราจะจบป้อมมันดีวะทุกคนหมั่นไส้ด้วยอืมไปไปดีกว่าอืมเอาดิมาดิมาดิจะตายจะตายจะตายเฮ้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 ยกูจะตายเหมือนกัน หลบ อะไรยังไงยังไง เอาเอาจังหวะนี้สวนนะสวนนะ นี่ไงอะไรเนี่ยโอ้โหก่อน ล้างดากบ้างนะตะกี้เนี่ยปาดเข้าไปเหม็นหึงเลย
ของกูเนี่ยอึ๊บเย็บไก่มา โอ้ย โอ้ยผมตายได้ไงทุกคน เชย
หลังๆมารู้สึกว่าจะโดนกรต่อยหน้าบวมนะครับทุกคนต้องระวังหน่อยแล้วโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายดีนะเนี่ยมีแช่แข็งนะครับไปดีกว่าเติมเลือดก่อน อือขายก็ออกกันเลยเอาอะไรเข้าแนนดาบดูดเลือดเหรอ เอ้ยก่อนก่อนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอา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 เอ้ยเหลี่ยมเตอะเอ้ย โอ้โหก่อนเอาไปหนึ่งอักษร เอาไปหนึ่งอักษรนี่ คนก่อนนะครับคนก่อนนะน้องๆอย่าคิดลึกนะ skill พระเอกทำงานเหรออุ๊ยมันพัฒนาทุกคน skill พระเอกทำงานฮะ ล่วงเลยผมว่าแล้วต้องโดนมันแรงจัดเลยห้าห้าแล้วทุกคนเอาไงดีวะอย่าเพิ่งดันนะอย่าเพิ่งดันคลิปนะดันมาตะกี้ผมผมรู้แล้วมันกะเหลี่ยมแล้วตะกี้ โอ้โหมีการบอกคีรงคีรัววูบด้วยนะครับอือเหลี่ยมเฮ้ยเอาอย่าดันคลิปดิเฮ้ยมันเป็นไรวะ ห้าวิแน่คลิปผมถ้ามันดันมานะแตกแน่นอนนะผมบอกเลย เอาละทันไหมทันทัน ขายดูดเลือดดีกว่าทุกคนออกอะไรดีวะทุกคนช่วยผมคิดหน่อย เคลียร์คลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวตายเดี๋ยวแตกดิไปดิ เอาอะไรดีวะทุกคน ผม แช่แข็งอีกเหรอไม่เอาดีกว่าเอาแบบแรงๆไปเลย อะไรวะ คิดไม่ออก กอเกิดเหรอ นี่เซตเคียวไว้ดีกว่าผมซื้อกอเกิดไป โอเคตามนั้นกอเกิดแล้วก็เคียวสองชีวิตน่าจะไหวกับมันนะครับอืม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 ต่อยติดคลิปต่อยติดคลิปว่าไงว่าไงว่าไงก่อนว่าไง มันกะอัปเปอร์คัตผมแล้วตอนเนี้ยมันเล็งอยู่มันเล็งอยู่หรือผมจะแบบซื้อเคียวแล้วไปตีบ้านมันดีวะทุกคนเอาไงดีวะหรือเลือดป้อมมันดีน้อยๆเอง ห้าห้าเนี่ยเหลี่ยมเลยเตะเหลี่ยมเตอะเลยเอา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 แต่ผมไม่เอาหรอกไม่เอาดีกว่าเป็นคนดีนะครับคิดดูกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้ว รู้จักตระกูลโซดิกไหมน้องนักฆ่านะมาดิมาดิเอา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  หยอกเฉยๆหยอกเฉยๆใจเย็นสิอืมดูมันต่อยต่อยใหญ่เลยขอได้เปล่าโอ้ยเออเออเกือบตาย
คือเขาเสียเกิดนั่นน่ะโอ้โหดุ้งดุ้งขี้ดุ้งขี้นั่นน่ะ กิโลดุ้งขี้นะทุกคนนะ
อืมแรงจริงนะครับทุกคนอันนี้ยอมรับเลยเราต่อให้เป็นคีรัวนะครับพิ้วแค่ไหนนักฆ่าแค่ไหนก็ต้องเตรียมการมาอย่างดีแล้วแหละครับต้องวางแผนหน่อยนะเข้าไปสู้ตรงๆคงไม่ไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันมาดิมาดิอือหือยัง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 เอ้ยเอ้ยไหวนะไหวนะคีขึ้นรัวๆเลยเอ้ยแล้วมันได้ฮิวครับโอ้มันสวนมันสวนเอ้ยผมมี เอ็กคิว ผมมี เอ็กคิว พลัง เอ็กคิว เรียบร้อยครับน้องอันนี้ไม่ใช่สายฟ้านะเอ้ยไม่ใช่ เอ็กคิว นะสายฟ้านะตะกี้นะตายไปซะเจ้ากรข้าขอละกันชัยชนะเนี่ย
อุ้ยเทได้ยังไงเนี่ย โอ้โหทุกคนเจ็ดตัว เจ็ดเจ็ด อย่าอย่า เจ็ด
มีต่อลงต่อรองด้วยโอ้เอออ่ะอ่ะอ่ะให้ก็ได้ก็ได้อ่ะอ่ะใจดีใจดีเจ็ดก็เจ็ดเชื่อป่ะทุกคนว่ามันดักอยู่ในพุ่มอ่ะนั่นไงออกมาแล้วมาดิเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมป้อมผมจะแตกนะเลือดน้อยจัดเลยมาดิมาดิมาดิเรียบร้อยโดนเบเบกโดนเบเบกหน่อยไหมเบเบกเบเบกสายฟ้าอือ เฮ้ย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 อย่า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 จุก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 ไปดีกว่าเติมเลือดดีกว่าทุกคนโอ้ยแรงว่ะแรงว่ะถ้าผมชนะตัวเดียวนะครับรอบนี้ผมฆ่าเขาได้นะตัวเดียวผมก็ชนะเลยแต่เขาต้องเหลือแบบฆ่าผมสองตัวเอ้ยผมมีโอกาสพลาดรอบหนึ่งนะครับแต่ผมจะไม่พลาดนะจำไว้ผมจะไม่พลาด เคลียร์คลิปก่อนแล้วกัน อ๋อมันไปไหนวะ มันไปไหนวะทุกคน ก่อนจอมพลังอะไรมีแต่การจอมพลังอ้าวอ้าวมัวได้พิมพ์เอ้าไม่เคลียร์คลิปไม่รู้ด้วยนะเฮ้ยเอาเอา อะ อะไรเนี่ย โอ้โหก่อนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคลิปคลิปไอ้ตัดดันหาพ่อมึงอ่ะเอาเอาเอา เอา โอ้มันเหลี่ยมกูไอ้เหี้ยนี่แม่งดันคลิปจบ
<laughs> อะไรเนี่ยทุกคนอะไรอยู่ดีๆคือชนะอะไรไหวไหมเนี่ยมันมัวแต่พิมพ์เนี่ยโอ้ยก่อนเอ้ยแพ้เพราะความเอ๋อตัวเองแท้ๆเลยไปครับสวัสดีครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ